เรื่องเล่าระดับตำนาน โดย นาคราช แคมโขง
คำเตือนกรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังกรุณากด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะ ตำนานวิญญาณเฮี้ยน อาถรรพ์สิ่งลี้ลับบนโรงพัก เรื่องราวโรงพักผีเฮี้ยนผีสิง สิ่งลี้ลับอาถรรพ์ต่างๆได้ยินมาอย่างต่อเนื่อง และเหตุชวนขนหัวลุก เกิดขึ้น บนโรงพักกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี เมื่อประชาชน มาติดต่อราชการบนโรงพักและได้เดินหลงเข้าห้องน้ำโรงพักร้างถึงกับสะดุดเฮือกตาค้าง เมื่อเห็นวิญญาณผู้หมวดรูปร่างสูงใหญ่หัวล้าน ที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายปีที่แล้วจากอาการหัวใจวายบนโรงพัก ได้โผล่ออกมาไล่ไม่ให้เข้าห้องน้ำหรือแค่อาการหลอนมโนไปเอง แต่เมื่อข่าวกระจายออกไปได้สร้างความหวาดกลัวให้กับคนในพื้นที่เพราะ ยังมีอีกหลายเหตุการณ์รวมถึงเรื่องเล่าออกจากปากตำรวจในโรงพักบอกว่า ได้มีวิญญาณผู้ต้องหาคดียาเสพติดผูกคอตัวเองเสียชีวิตในห้องขัง มาเข้าฝันดาบตำรวจนายหนึ่ง แต่ครั้งนี้ให้โชคจนถูกหวย ร้องเฮลั่นกันทั้งโรงพักเมื่อเรื่องถึงหูผู้กำกับไม่รอช้าจึงได้ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณเหล่านี้ ออกไป ย้อนไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมามีเรื่องเล่าปากต่อปากมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายที่ปฏิบัติหน้าที่เข้าเวรอยู่บนโรงพักบางขุนนนท์ถูกผีหลอกซึ่งเห็นกระเป๋าเดินทางบนชั้นสี่เป็นของกลางคดีหญิงสาวรายหนึ่งฆ่า หั่นศพสามีตัวเอง เมื่อพ.ศ. 2555 มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่เข้าเวรอยู่บนโรงพักบ้างได้ยินเสียงลากกระเป๋าไปมา หรือบางคนเล่ามีความรู้สึกว่ามีคนเดินตามรู้สึกเหมือนมีลมโกรกใส่หน้าบ้าง และเหตุการณ์แปลกๆฟังแล้วหลอนหลายๆอย่างทั้งที่ก่อนหน้านั้นโรงพักแห่งนี้ไม่เคยปรากฏเรื่องราวอาถรรพ์มาก่อนทำให้ตำรวจหลายนายหวาดผวาขนหัวลุกจนได้ นิมนต์พระสงฆ์จากวัดเจ้าอามแขวงบางขุนนนท์มาทำพิธีเชิญกระเป๋าเฮี้ยนไปยังเมรุของวัดไปประกอบพิธีสวดบำเพ็ญกุศลวางดอกไม้จันทน์และประชุมเพลิงเผากระเป๋าใบนั้นเพื่อความสบายใจของเจ้าหน้าที่และจนทุกวันนี้ไม่ได้ยินเรื่องราวสยองอีกต่อไป และเรื่องหลอนในโรงพักเมื่อปีพ.ศ. 2554 มีเสียงเจ้าจันจากบรรดาตำรวจโรงพักศาลาแดงเกี่ยวกับความเฮี้ยนของวิญญาณผู้ต้องหาคดีโทรมหญิงที่ใช้เชือกรองเท้าผูกคอตายในห้องขังบนชั้นสองเมื่อปี 2543 น่าจะไม่ยอมไปผุดไปเกิดคอยวนเวียนหลอกหลอนผู้ต้องขังและสิบเวรเฝ้าหน้าห้องขังจนขนหัวลุกมาหลายครั้งผู้ต้องขังบางคนแสดงอาการห้าวจึงเจอดี โดนกระชากผมกระแทกกับกรงเหล็กในเวลากลางคืนได้ยินเสียงเหมือนมีคนเอาช้อนมาลากกรงเหล็ก ทั้งที่ไม่มีผู้ต้องขังอยู่ด้านในจนต้องนิมนต์พระมาทำพิธี หากใครเคยจำกันได้กับความเฮี้ยนของวิญญาณในห้องขังกองปราบปราม ซึ่งมีข่าวหลอนๆมาตลอด เมื่อมีคนเห็นวิญญาณผู้ชายสวมเสื้อสีแดง ยังไม่เท่านั้น ยังมีวิญญาณผู้หญิงสวมเสื้อผ้าชุดขาวดำปรากฏตัวมาให้เห็นในช่วงเวลา4 ทุ่มของทุกคืนทำให้ผู้ถูกควบคุมผวาจนนอนไม่หลับส่วนวิญญาณชายสวมชุดแดงน่าจะเป็นผู้ต้องหาคดีข่มขืนกระทำชำเราหลานสาววัย 11 ปีเกิดอาการเครียดจึงผูกคอตัวเองตายภายในห้องขังในขณะที่เจ้าตัวสวมเสื้อสีแดง เกือบทุกคืนวิญญาณชายเสื้อสีแดงคอยหลอกหลอนผู้ถูกควบคุมตัวหลายรายในลักษณะ ชักชวนให้ผูกคอตายตาม เหมือนจะให้เป็นตัวตายตัวแทนจนกลายเป็นเรื่องราวเรื่องเล่าความหลอนสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ถูกควบคุมตัวในห้องขังและเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งอยู่เวรยามจนเมื่อเวลาผ่านไปห้องขังของกองปราบปรามแห่งนี้ได้กลายเป็นตำนานผีสิงไปแล้ว เมื่อมีการรื้ออาคารสร้างที่ทำการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในปี 2557 และนี่คือตำนานวิญญาณเฮี้ยนอาถรรพ์สิ่งลี้ลับบนโรงพัก ยังมีอีกมากมายโปรดติดตามในคลิปต่อ ต่อไป